สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องวันแม่นะคะ เด็กๆวันแม่ในปีนี้ จะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเดือนนี้ก็เดือนสิงหาคมแล้วนะคะลูก ใบงานใบแรกที่คุณครูจะพาเด็กๆทำนะคะ ใบนี้ เอาอ่านตามคุณครูนะคะลูก วันแม่แห่งชาติ Mother's Day เอาดูนะคะ ใบงานใบนี้ให้เด็กๆนะคะ สนทนาเกี่ยวกับภาพ เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพเด็กๆกอดคุณแม่ แล้วก็เอาดอกไม้พวงมาลัยให้ ดอกไม้สัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกมะลินะคะ เด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพนี้นะคะ เขียนตัวอักษรตามรอยประและระบายสีภาพให้สวยงาม เอาคำสั่งเขาบอกให้เขียนตัวอักษรนะคะ เอาอ่านตามคุณครูนะคะลูก Happy Mother's Day เอาอ่านตามอีกรอบนะคะ Happy Mother's Day คือมีความสุขในวันแม่นะคะ เอาเด็กๆ คุณครูระบายสีให้หนูดูแล้วนะคะ ก่อนระบายสีทุกครั้งนะคะ เด็กๆ เอาดู อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูแล้ว ให้หนูเขียนชื่อ เด็กหญิงเด็กชายอะไร แล้วก็อยู่ชั้นอนุบาลปีที่สามทับหกนะคะ เอาเด็กๆดูนะคะ ดอกมะลิ พวงมะลิสีอะไรคะ สีขาว ใบสีเขียว ชุดนี่ก็แล้วแต่หนูจะระบายนะคะ ผมของเด็กๆนี่สีอะไรคะ สีดำ สีผิวคือสีเนื้อ หนูระบายให้สวยนะคะลูก เอาอ่านตามคุณครูอีกรอบนะคะ Happy Mother's Day อีกรอบนะคะ Happy Mother's Day คือมีความสุขในวันแม่ ค่ะเด็กๆ วันนี้ให้เด็กๆทำแค่แผ่นนี้นะคะลูก แล้วหาดอกไม้ ดอกมะลิมาไหว้คุณแม่นะคะ คุณแม่ทำให้เราเกิดมากว่าจะอุ้มท้องเราตั้งเก้าเดือนนะคะ เราอยู่ในท้องคุณแม่ตั้งเก้าเดือน คุณแม่ก็จะกินของบำรุงที่มีประโยชน์ กินนม กินนมนี่เขาบอกว่าทำให้เราขาว ใครผิวขาวผิวผ่องใสก็เกิดจากตอนอยู่ในท้องคุณแม่บำรุงดี แต่ถ้าใครผิวดำคล้ำหรือว่ายังไงก็ขึ้นอยู่กับสีผิวของเรานะคะ คุณครูเคยท้องพี่หยก แล้วก็ไปคลอดที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วเขาบอกว่าทำไมเด็กคนนี้ขาวจัง แล้วคนข้างๆเขาบอกว่า ก็ดูเธอสิ เธอดำจะให้ลูกเธอขาวได้ไง แต่ว่าพี่หยกเขาผิวดีนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะตอนท้องเก้าเดือนครูกินนมทุกวัน ซึ่งมีก็มีผลทำให้ลูกขาว แล้วก็มีความสุขตอนที่เราอยู่ในตอนที่เขาอยู่ในท้องเรานะคะ เอาเด็กๆ หนูระบายสีภาพให้สวยนะคะ อารมณ์ตอนนี้คืออารมณ์อะไรคะ มีความสุขในวันแม่นะคะ เด็กๆระบายให้สวย ชุดเสื้อผ้าหนูระบายสีเอง แล้วดอกไม้ดอกมะลินะคะ สีขาวลูก ในวันแม่ทำอะไรก็ได้ให้คุณแม่มีความสุข คุณแม่ไม่ต้องการอะไรมากแล้วค่ะ ให้หนูกินข้าวเก่งๆ ล้างมือ อาบน้ำ แปรงฟัน ทำด้วยตัวเองนะคะ คุณแม่ก็มีความสุขแล้ว เด็กๆ สัปดาห์นี้วันนี้ ใบงานใบนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใบงานหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ